สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Fisch นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่จะมาบอกวิธีทำเบ็ดดาบแดงนั่นเองนะว่ามันทำยังไงนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปตก Blue Dragon ให้มันได้ซะก่อนนะครับ Blue Dragon เนี่ยจะอยู่ที่ถ้ำสีฟ้านะ จะอยู่บริเวณนี้นะ บอกอ้าวเกิดพอดีนะเดี๋ยวพี่ขอตกแป๊บหนึ่งนะ Blue Dragon เราจะต้องตกปลาตัวนี้นะ แล้วก็ให้มันติดสถานะ crimson ด้วย วิธีหา Blue Dragon นี่ก็ง่ายมากเลยครับ ให้ใช้โทเทมเร่งวันเวลาไปเรื่อยๆเนาะ Blue Dragon มันก็จะเกิดเองนะ พอเราเจอแล้วก็ตกไปได้แล้ว แต่ว่า Blue Dragon ที่เราตามหาเนี่ยมันต้องติดสถานะ crimson ด้วย โอเค ตอนนี้ผมได้แล้วนะ เป็นสถานะ crimson ด้วยฮะ เราจะต้องตกปลาตัวนี้ก่อนนะ สถานะ crimson เนี่ยมันจะเป็นปลาสีแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปเลยนะ จะต้องเป็นหลอดลบ 80% นะ แล้วก็ต้องใช้เบ็ด scarlet ในการตกด้วย ซึ่งเบ็ด scarlet ในการตก ซึ่งเบ็ด scarlet เนี่ยหาได้จากถ้ำแดงนะครับ มันต้องเปิดถ้ำก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่เปิดถ้ำเนี่ยวิธีหาจะมีแค่2อย่างเท่านั้น นั่นก็คือนำปลาที่เราตกได้เนี่ยไปรีเพื่อตามหาเป็น crimson ส่วนอย่างที่2ก็คือขอคนอื่นแค่นั้นเองฮะไม่ได้ยากเนาะโอเค ส่วนตัวพี่ก็ใช้วิธีที่2นะครับ นี่ไง พี่ได้แล้วนะ Crimson Colossal Blue Dragon โอเค หน้าตา Crimson Blue Dragon เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เนาะสีแดงๆโปร่งใสเรืองแสงอะหลังจากที่เราตกได้แล้วนี่ไม่ว่าจะตกได้หรือว่าจะไปรีมา หรือว่าจะไปขอเพื่อนมาก็แล้วแต่นะ มันได้หมดเลยฮะให้นำปลาเนี่ยไปส่งที่เห็ดสีแดงฮะนำปลาขึ้นมาแล้วก็พูดคุยไปได้เลยครับ ประตูมันจะหายไปแล้วเราก็เปิดนะไปพอเปิดแล้วก็เข้าไปได้เลย การตามหาปลานี่มันจะยากนิดหนึ่งนะลุยกันต่อฮะขอต้อนรับสู่ Crimson Cavern นั่นเองนะฮะเรามาดูกันสักหน่อยสิ Crimson Cavern เนี่ยมันจะมีปลาทั้งหมดอยู่9ตัวนะฮะ นี่เนาะ Red Spinbinny แล้วก็ Red Crab Squid เนี่ย Sea Raven อะไรพวกนี้ Viper Fish เนี่ยคือเราต้องตกมันให้ครบนะครับ ตกให้ครบ9ตัวนะ โอเค เริ่มจากให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่ ยืนตรงนี้เลยนะ แล้วก็นำกรงปูขึ้นมา นี่กรงปูจะหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมกรงปูวางไปได้เลยนะ เนี่ย คือเราคลิกย้ำๆได้นะ เห็นไหมตัวเราไม่ต้องขยับนะครับ แล้วก็คลิกย้ำๆไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมตอนนี้จำนวนกรงปูพี่มันลดแล้วนะ572 571เนี่ย คือมันวางซ้ำกันได้นะครับ เราไม่ต้องไปวางแบบหลายที่เนาะ เนี่ย กดไปเรื่อยๆสัก200ชิ้นนะ ตัวที่เราต้องใช้กรงปูในการหาเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวนะครับ เริ่มจากตัวที่1เนาะ Red Spotted Bending นะ แล้วก็ตัว Red Crab Squid ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็น นี่ฮะ Exotic เนาะ Red Dead นะครับ หรือว่าเป็นปูนั่นเองนะ Exotic 3 ตัวเนี้ย1 3 9 คือต้องใช้กรงปูในการจับเท่านั้นนะฮะ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย 2 3 4 5 6 6 ตัวเนี่ย สามารถตกได้ตรงนี้หมดเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องรอนะครับ Colossal Ancient Dragon Exotic เนี่ย คือเราจะต้องรีวันรีคืนแบบเนี้ย แบบน้องคนเนี้ย ใช้โทเทมเนาะ รีไปเรื่อยๆ แล้วปลามันจะเกิดตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็รีบตกกันนิดนึงนะ เพราะว่ามันหายากครับ โอเค ไปไปไป อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะ ตกปลาให้ครบ จากนั้นก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือเราจะต้องมีเงิน 30 ล้านนะ 30 ล้านไปหามาก่อนด้วย และเงื่อนไขที่ 3 อันนี้ยากนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ เงื่อนไขที่ 3 ก็คือเราจะต้องตกปลาให้มันติด Shining Sparking ทั้งหมด 9 ตัว นี่แหละโคตรยาก ดูยังไงว่าเราตกครบแล้วหรือยังใช่ไหมครับ นี่ พี่ให้ดูนะ เห็นไหมครับ คลิกที่ตัวปลาแล้วมันจะติดตรงนี้นะ Shining Sparking Shining Sparking แล้วมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ ถ้าทุกคนตกครบแล้วเนี่ยมันจะขึ้น 100%นะ เห็นไหม Sparking 100% Shining 100%อันนี้คือพี่ผ่านแล้วนะ ดูว่า อันนี้ปลาหมึกนะ Shining Sparking Sea Raven ก็ติดหมด Viper ก็ติดนะครับ Red Fang Tooth ก็ติด เห็นไหม Japanese Eel ก็ติดนะ Vampire Exotic อะ เห็นไหมครับ ติดหมดเลยนะ อันนี้คือวิธีดูนะ ดูได้ 2 อย่างนะ ก็คือตรงชื่อตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างเนาะ ถึงเวลาที่ผมจะได้ซื้อดาบแดงสักทีนะ มา ผมรอมานานละ ซื้อเลยแล้วกันนะ 30 ล้านจัดไป กดครับ ปุ๊บ เรียบร้อย 30 ล้านหายไปแล้ว แล้วก็ดาบแดงเข้าตัวมาแล้วนะ หลังจากที่ทุกคนได้ครบแล้ว 9 ตัวกับเงิน 30 ล้านก็กดซื้อไปได้เลยนะ ซึ่งพี่ก็ซื้อมาแล้ว นี่ดาบแดงก็ดาบแดงได้แล้วโคตรเท่โคตรเท่โคตรอันตรายครับ อันนี้พี่ใส่ skin อยู่นะ ส่วน enchant ที่พี่ใช้รู้สึกว่าจะเป็นmythic นะ มันบวก luck 25% Resilience 45 Roll Speed 15 แล้วก็ Progress Speed 10 แล้วก็จะใช้เป็น Try Hard นะครับ เพราะว่าพี่ชอบแบบว่าปลามันแบบดึงเร็วอะนะ เออนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ เนาะประมาณนี้ เรามาทดสอบความสามารถเบ็ดกันหน่อยนะ ส่วนสถานที่ทดสอบเนี่ยจะเป็นแคสตาเวนะครับ เอา status ไปก่อนเลยนะ status เริ่มต้นก็คือ roll speed จะอยู่ที่ 95%นะ luck 500 control ให้มา 0.08 นะ Resilience นี่ให้มาแค่ 25 นะครับ ส่วน max น้ำหนักก็คือ Infinity นั่นเองนะ โอเค ไปเริ่มลุยกันแล้ว ความสามารถเนี่ย ถ้าเราตกไปแล้วเนี่ยหลอดมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะ คอยดูฮะ มา เห็นไหมหลอดมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะ คือเราจะต้องเลี้ยงหลอดด้วยนะ เห็นไหม เราจะต้องเลี้ยงหลอดนะ ถ้าเราเลี้ยงหลอดสำเร็จเนี่ยมันจะติดสถานะ Master Race เลยนะ ก็คือคูณ ตอนนี้น่าจะคูณ 16 นะ โอเค เรามาดูกันสักหน่อยนะว่าสถานะ Master Race เนี่ยมันจะได้เงินกี่บาทนะครับ นี่เนาะ มันจะโปร่งใสเป็นสีน้ำเงินสลับสีแดงนะ น้ำเงินสลับแดง ขายดูสิ โอ้190,000ก็ ดีดีอยู่นะ190,000 4ตัวก็ล้านหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวฟาร์มง่ายดีฮะโอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ ส่วนวิธีการหาให้มันติด Shiny Sparking เนี่ยก็ต้องมาที่ Mood Wood นะ แล้วก็พูดคุยกับ NPC คนนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ต้องใช้โทเทมด้วยนะ โทเทม โทเทม เราต้องใช้ 2 อย่างเลยฮะ อย่างแรกก็คือต้องใช้ Shiny ฮะ Shiny Totem รี อย่างแรกเราต้องใช้ Shiny Totem ก่อนนะครับ กด Shiny Totem แล้วก็รีปลาให้มันติดทีเดียว 9 ตัวก่อนนะ เอาให้ครบก่อน แล้วจากนั้นก็ให้กด Sparking Totem รีให้ครบ 9 ตัวอีกครั้งหนึ่ง มันจะครบแบบว่าง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย พี่ก็ใช้วิธีนี้แหละ จนครบ 9 ตัวเนี่ย 100%นะ โอเค ประมาณนี้ครับ วิธีทำดาบแดงเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ส่วนตัวพี่ก็ใช้เวลา 2 อาทิตย์ในการทำเลยนะ สู้ๆล่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ดาบแดงโคตรเท่อะ